คลิปนี้นะครับพามาอัปเดต Fortuner เข้าใหม่นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับสองนะครับได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก เป็นรถบ้านนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใครที่ตามหาอยู่ไหมนะครับผมบอกเลยว่าราคาดีไม่ข้าม เจ็ดแสน บาทนะคันนี้ไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนใครที่กำลังตามหา Fortuner มือสองราคาดีๆแบบนี้นะครับสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องต๊อบรถมือสองครับมาเจอมาเจอผมที่บริษัทเพชรยนต์นะนี่ก็อยู่สาขาเสรีเออสุวินทวงศ์นะครับขออภัยสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับมีนบุรีกรุงเทพเป็นสำนักงานใหญ่นะวันนี้พามาอัปเดตรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับเป็นตัวขับสองนะครับได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหกนะเป็นรถสภาพแรกรับเลยเรายังไม่ได้มีการล้างยังไม่มีการสปาตัวรถใดๆนะก็จะเห็นพวกในส่วนของค่าฟงค่าฝุ่นนะครับตามการใช้งานนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ สองแสนห้าพัน โลนะครับเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงก็ตกเฉลี่ยใช้งานนะครับปีละแค่ประมาณ สองหมื่น โลถือว่าไม่เยอะนะครับก็ทั่วไปนะครับเพราะว่า Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ทนอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์เขาหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกบอลงบอดี้น่าสนใจนะครับแล้วก็คันนี้ราคาดีเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนเดือนละแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดสัญญานะครับสำหรับโฉมนี้นะที่เปลี่ยนโฉมมาจากโฉมแชมป์แล้วปี สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ยก่อน Minor Change เนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่ราคาดีแล้วตอนนี้แล้วก็ เป็นโฉมที่นิยมนะครับแล้วก็มากี่คันกี่คันก็หมดนะตอนแรกมีเข้ามาสองคันติดจองหมดเลยแล้วก็คันนี้ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับก็เลยรีบมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดูก่อนใครถ้าใครหาโฉมนี้อยู่นะผมต้องบอกเลยว่าถ้าจองก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้รอบคันเดี๋ยวผมบอกเลยว่าเก็บตรงไหนรายละเอียดตรงไหนให้บ้างในส่วนแรกผมล้างสปาทำความสะอาดห้องเครื่องภายนอกภายในทุกอย่างให้หมดแล้วก็เก็บงานสีนะครับอยู่แล้วผมเก็บให้คันนี้มีสเกิร์ตมารอบคันนะพวกรอยสีพวกนี้รอยสะเก็ดหินพวกนี้ผมก็เก็บรายละเอียดให้นะครับไฟหน้าเป็น bi-beam นะครับ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกไฟ daytime ครบนะคันนี้ก็ได้สเกิร์ตมาแล้วรอบคันแล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยได้มาเป็น ที อี สามสิบเจ็ด หยดแดงนะครับรัดด้วยยางดีเซนตินะเป็นนี้ตัวนี้เป็นยางปียี่สิบสามนะครับแม็กเป็นขนาดสิบแปดนิ้ว สภาพสวยคันนี้รับประกันโครงสร้างเช่นเดิมรถนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับอยู่ต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้าน นะคันนี้ก็จะเป็นเกรดรถสวยเกรด A นะท่านผู้ชมแต่ว่าให้ดูเยอะไม่ได้นะครับอันนี้ก็เราคัดมาแล้วนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมาพร้อมมือเปิด Smart Entry นะครับกุญแจเป็น keyless แล้วก็มือเปิดเป็นสีโครเมียมติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาแล้วแล้วก็มีในส่วนของตัว rack หลังคาด้านบนให้ด้วยนะครับมาดูภายในท่านผู้ชมภายในเนี่ยสวยนะฮะท่านผู้ชมดูจากสภาพตัวเบาะอย่างแรกเลยนี่เบาะนะครับถามว่ามันก็ต้องมียุบมีอะไรตามการใช้งานนะแต่ว่าเบาะไม่มีฉีกขาดไม่โทรมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะสำหรับตัวก่อน Minor Change จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับแล้วก็มาดูด้านภายในเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนจะได้โช้คช่วงล่างเป็น Profender นะฮะคันนี้เลขไมล์ สองแสนห้าพัน โลเดี๋ยวผมรอเลขไมล์ขึ้นก่อนนะฮะนี่ รีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย สองแสนห้า ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โลนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วแล้วก็มีเกียร์ paddle shift ด้วยสำหรับตัวนี้มีเกียร์ paddle shift แล้ว ในส่วนของตัวจอตัวนี้ได้เป็นแบบจอ touch screen แล้วนะครับตัวนี้ปรับปรุงโฉมแล้วเรียบร้อย มีในส่วนของตัวกล้องถอยด้วยนะครับใส่เกียร์กล้องถอยให้ดูท่านผู้ชม กล้องถอยชัดๆ แล้วก็เส้นกะระยะมีให้นะในส่วนของภาษีพรบต่อให้คันนี้ปี หกเก้า เรียบร้อย แล้วก็กระจกเนี่ยแท้เดิมรอบคันโตโยต้าอยู่ครบนะด้านนี้ก็จะเป็นกล่อง cool box นะครับเก็บความเย็นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเอกสารมีให้ครบนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับในส่วนของตัวเบาะก็ยังสภาพเดิมๆ ตรงไหนที่เราสปาทำความสะอาดได้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ท่านผู้ชมหัวเกียร์อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเริ่มถลอกแล้วก็พวกหนังเนี่ยสามารถเก็บได้ท่านผู้ชม เราไม่ได้ขายตามสภาพนะต้องบอกงี้นะครับเราขายรถที่สภาพสวยเอาไปพร้อมใช้งานเก็บรายละเอียดให้โหมด Eco โหมด Power มีให้ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับก็จะไม่มีรอยยันนะครับก็จะมีพวกคราบเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้เดี๋ยวเก็บได้นะไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็มีในส่วนของกระจกแต่งหน้าให้ด้วยไฟส่องสว่างมีครบนะฮะ ด้านนี้นะครับแอร์ปรับออโต้นะครับแล้วก็ power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีครบที่วางแก้วน้ำตรงนี้สองตำแหน่ง ตรงนี้ก็จะได้เป็นลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะท่านผู้ชม โครงสร้างอย่างแรกเลยท่านผู้ชม แก้มนะครับน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีขยับนะ อันนี้คือแก้มเดิมไม่เคยทำสีนะไม่เคยเก็บสีเลยนะต้องบอกเลยว่าสวยมากท่านผู้ชม ถ้ารถมีชนมาเนี่ยชนลงชนหนักแก้มต้องทำตรงนี้สปอนเม็ดอาร์คหายหมดแล้วนะนี่คือสปอนเม็ดอาร์คแท้เดิมโรงงาน แล้วก็มาดูหลังคา อันนี้คือสีเดิมนะท่านผู้ชมหลังคายังไม่มีการเก็บสีสวยๆเลย ไม่มีสีแตกนะคันนี้รถเนี่ยไม่ค่อยตากแดดนะท่านผู้ชมดูหัวน็อตแต่ละจุดพี่ๆดู ข้างในเดิมข้างนอกเดิมหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของสติ๊กเกอร์คำตรงคำเตือนเนี่ยอยู่ครบหมดนะก็จะมีในส่วนของไฟด้านข้างตรงนี้ที่เขาตกแต่งมาให้เพิ่มนะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกุญแจเป็น keyless นะครับฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าเพราะว่าเป็นตัว V นะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานแล้วนะครับใครหาตัว V อยู่นะครับถ้าตัว G เนี่ยจะเป็นตัวต่ำกว่านี้แต่ว่าคันนี้ได้ตัว V นะตัว V เนี่ยจะเป็นตัวนิยมกว่าออปชั่นเขาดีกว่านะครับเบาะหลังเนี่ยแถวสองพี่ๆดู สภาพนี่บอกได้เลยว่ายังสวยนะครับยังไม่ได้มีการแบบว่าล้างเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งจอกลางมานะท่านผู้ชม เดิมๆเนี่ยจะไม่มีนะคันนี้เจ้าของเก่าติดตั้งจอกลางมา แล้วก็แอร์หลังครบๆนะมี power outlet อยู่ในส่วนของที่ชาร์จแบต เป็นแบบปลั๊กไฟบ้านได้ข้างหลังนะฮะเอามาดูโครงสร้างกันอย่างแรกเลยท่านผู้ชม สปอตเห็นไหมท่านผู้ชมเดิมแท้โรงงานนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้ไปคันนี้นะครับยางปียี่สิบสามสี่เส้นนะครับตัวล้อเป็น พี อี สามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวพาดูช่วงล่างก่อนนะคันนี้รถยังไม่ได้ล้างมาไล่ดูช่วงล่างก่อนอย่างแรกเลย ปลายท่อนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยแต่งปลายท่อมานะครับแล้วก็โช้คด้านล่างเนี่ยเป็น Profender นะพี่ๆดูครับ นี่สภาพช่วงลงช่วงล่างก็จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะล้อแม็กยางอะไหล่มีครบเลยนะครับฝาท้ายนะครับตัวนี้ได้เป็นระบบไฟฟ้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี สวยมากนะครับเสาอากาศ shark fin ครีบฉลามแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้พี่ๆดูนะครับด้านท้ายเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะติดตั้งในส่วนของตัวลำโพงมานะครับเป็น Overhorn Sound บางกะปินี่ท่านผู้ชมนี่ สวยมากนะตัวนี้ก็เครื่องเสียงใช้งานได้ตามปกตินะครับนะตัวนี้นะสวยมากแล้วก็ในส่วนของเสียงเนี่ยก็จะมีรีโมทให้เสียงดีนะท่านผู้ชมแล้วก็เบาะพับได้แบบนี้นะเอาขึ้นได้เอาพับได้นะมาดูโครงสร้างด้านท้ายพี่ๆโครงสร้างเดิมนะอันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้หมดทุกซอกทุกมุมเลยนะแล้วก็เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่คันนี้ฟิล์มลอกแล้วนะใครสนใจนะอยากเป็นเจ้าของนะคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นโช้ค Profender ลำโพงหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ให้ไปแบบนี้เลยไม่ได้ถอดออกนะท่านผู้ชมมาดูในส่วนของด้านโครงสร้างฝั่งนี้ นะเห็นไหมท่านผู้ชมโครงสร้างก็เดิมๆการันตีรถสวยนะสปอตเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้เดิมๆนะผมคัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับถ้ารถเนี่ย ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากอไม้มาทางเราไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับเราขายแต่รถสวยนะพี่ๆดูแสงอาจจะเข้านิดนึงนะพี่ๆต้องขออภัยด้วยแต่ผมพยายามให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะโครงทรงโครงสร้างก็รีวิวให้ดูแบบจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นสปอนเม็ดอาร์คเห็นไหมท่านผู้ชม รีวิวแบบละเอียดเหมือนว่าพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยเพราะว่าบางทีพี่ๆเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูรถเองก็สามารถตัดสินใจผ่านวิดีโอคลิปนี้ได้นะครับหัวน็อตใสๆนะครับก็จะเห็นโครงสร้างเดิมหมดนะเบาะก็ยังสภาพดีนะเอาไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ได้นะตรงเนี้ยเก็บให้หมดเลยนะไปหนุนให้ใหม่ไปหุ้มหนังให้ใหม่ใครสนใจนะคันนี้รีบติดต่อมานะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อเงินสดได้ครับจัดแน่นได้เต็มนะครับถ้าใครอยากได้ Fortuner โฉมนี้ไว้ใช้งานในราคาถูกๆสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์นะครับรีบติดต่อมาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้าตัวรถกัน มาดูกันต่อในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็ได้เครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost นะขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆนะก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานแต่ว่าเครื่องยนต์แห้งไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มในเรื่องของฝุ่นทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวเราสปาให้เราจะมีช่างที่เขาเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คค่าแบตทำความสะอาดเช็คค่าของลงของเหลวทุกอย่างใหม่หมดนะครับในส่วนของตัวคานหน้า marking L อยู่ครบนะคานหน้าเดิมไม่เคยทำสีนะครับไม่เคยเก็บสี marking R ฝั่งนี้อยู่ครบนะครับคานหน้าไม่แกะไม่ถอดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเพจเลขเครื่องเลขถังนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนผมรับประกันนะคันนี้รถสวยแต่ว่ามันอาจจะมีฝุ่นอะไรตามการใช้งานนะในส่วนของฝากระโปรงนะครับคันนี้นะฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมนะท่านผู้ชมไม่เคยแกะนะไม่ได้ทำสีนะครับสวยมากคันนี้นะครับพี่ๆดูพยายามรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดเลยนะเป็นสภาพแรกรับจริงๆนะต้องบอกงี้ว่ามันรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับเรายังไม่ได้มีการสปาแต่เดี๋ยวสปาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเหมือนคนละคันเลยนะสวยมากแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราแก้ไขให้เปลี่ยนให้มงให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานซีลยาแนวเดิมๆแบบนี้ใครสนใจนะอยากเป็นเจ้าของ Fortuner คันนี้นะครับ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะครับได้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์ สองแสนห้าพัน โลนะครับกับราคาเพียงแค่ หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดสัญญานะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ถ้าได้เป็นเจ้าของนะครับยังไงก็คุ้มนะครับซื้อเงินสดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันมีสถาบันทางการเงินทุกไฟแนนซ์นะครับถ้าสนใจ ติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยอยากวิดีโอคอลหาผมหรือดูรถจริงตรงไหนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมกันแบบละเอียดนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ